เรามาดูเรื่องการทดลองเรื่องเข้ากันไม่ได้ อุปกรณ์มีน้ำสองแก้ว แอลกอฮอล์ และน้ำมัน ต่อไปเราจะมาเริ่มการทดลอง เรามาดูการทดลองอย่างแรก ก็คือน้ำกับแอลกอฮอล์ เรานำหลอดดูด ดูดแอลกอฮอล์หยดลงไปในน้ำ สองถึงสาม หยด แล้วมาดูอันที่สอง ก็คือน้ำกับน้ำมัน นำหลอดดูด ดูดน้ำมันหยดลงไปในน้ำ สองถึงสาม หยด จะเกิดอะไรขึ้น แอลกอฮอล์จะหายไป ส่วนน้ำมันพืชที่หยดจะลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น แอลกอฮอล์จะดึงดูดซึ่งกันและกัน ขณะที่แอลกอฮอล์หยดลงไป สองถึงสาม หยด โมเลกุลของแอลกอฮอล์จะรีบจับเป็นโมเลกุลของน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อรวมตัวกันเป็นสารละลาย ส่วนน้ำกับน้ำมัน เนื่องจากน้ำมีน้ำหนักกว่าน้ำมัน เมื่อหยดน้ำมันลงไปจะถูกดึงดูดขึ้นสู่ผิวน้ำและจะลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ